สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเบิ่งกันเลยว่าสภาพอากาศภาคอีสานจะเป็นจังใดก่อนจะไปรับชมรับฟังกับฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้ในเด้อขอบคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับมื้อนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยและทะเลอันดามันลักษณะเช่นนี้ก็ที่ส่งผลให้ภาคอีสานมีหมอกในตอนเช้าและมีฝนได้บางแห่งบางพื้นที่ค่ะฝนจะอยู่ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้ะจังหวัดที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสได้แก่จังหวัดนครพนมจ้ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ